สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไอริค่ะ
เข็มค่ะ รับชม HatoBito Breaking News ข่าวในวงการไอดอลที่ทุกคนอาจจะรู้แล้วทุกวันศุกร์สักครู่เดียวนะคะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่าค่ะ
สามเพลงจากไอดอลสุดเศร้าเขาน้ำตาเหมาะกับช่วงฤดูฝน มากันที่ข่าวแรกนะคะ หลังจากประเทศไทยประกาศเข้าหน้าฝนในสัปดาห์ที่ผ่านมา และเริ่มมีฝนตกในบางพื้นที่ ทางเราจึงขอแนะนำเพลงจากไอดอลสุดเศร้าที่ชวนร้องไห้ในช่วงฤดูฝนแบบนี้ค่ะ
ค่ะ เพราะฤดูฝนแบบนี้นะคะ น้ำตาไหลไปก็ไม่มีใครเห็นค่ะ คุณผู้ชมมากันที่เพลงแรกกันเลยนะคะ จาก บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท Demo Demo no Namida ถึงแม้จะมีน้ำตา เนื้อหาเพลงกล่าวถึงความเยือกเย็นการสายฝน ที่ลูกหล่นบนพื้นโปรยปลาย
นั่นเนื้อเพลงค่ะคุณเข็ม
อ๋ออ๋อค่ะ ขออภัยค่ะ เนื้อเพลงได้กล่าวถึงหญิงสาวผู้มีความรักอยากบอกรัก แต่ก็ได้แค่เก็บไว้ในใจ รอวันที่เขาจะหันมาสุดท้ายก็มีเพียงน้ำตา สุดท้ายเขาก็ไม่สนใจเลย แค่ได้แอบเฝ้ามองก็พอค่ะ
อ่าเจ็บขนาดนี้เอามีดมาแทงดีกว่านะคะ ค่ะ มาที่เพลงต่อไปค่ะ Esther นะคะ ขอความจริงเป็นเพลงที่พูดถึงการขอความจริงกับคนรัก ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีคนใหม่หรือไม่เพราะทำอะไรก็ผิดไปเสียทุกอย่าง บอกตรงๆไม่รักกัน อย่ามาทำเป็นใช่ความขอได้ไหมความจริงสักอย่าง ฉันไม่ดีหรือเธอเปลี่ยนใจไปรักใคร
ใจใจเย็นๆนะคะ คุณไอริอย่าเพิ่งอินร้องไปครึ่งเพลงแล้วนะคะเนี่ยและมากันที่เพลงสุดท้ายนะคะ
ค่ะ
เพลงลบได้แค่ไหนจาก Fever featuring การ The Parkinson ค่ะ เพลงนี้กล่าวถึงหญิงสาวผู้รอความรักที่ป้ายรถเมล์ค่ะ
นั่น เอ็ม วี ค่ะ
อ๋อค่ะ หญิงสาวผู้รอให้คนที่รักลบคนเก่าของเขาออกจากหัวใจ แล้วหวังว่าจะได้ไปในพื้นที่หัวใจตรงนั้นแทนค่ะ แต่ I wait for you right here แค่เช้าวันใหม่หรือในปี ทุกวันทุกคืนผ่านไปเธอลบได้แค่ไหน
ไปที่ข่าวต่อไปนะคะ ไอดอลเด็ก หกสี่ ที่กำลังเข้ามหาลัยหลังประกาศผล ที แคส รอบที่ สาม ในปีนี้ เมื่อวันพุธที่ผ่านมาค่ะ ได้มีการประกาศผล ที แคส รอบ สาม ก็มีไอดอลถึง สาม คนนะคะ ที่ได้เปิดเผยว่ามีที่เรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ มาที่คนแรกค่ะ น้องเนเน่อลิสนะคะ ได้เปิดเผยทางทวิตเตอร์ว่าได้มีที่เรียนแล้วนะคะ แต่น้องก็ได้ยื่นประมวลผลอีกรอบนะคะ เพื่อลุ้นคณะอันดับหนึ่งอีกครั้งนะคะ ทางเราเนี่ยขอแสดงความยินดีพร้อมทั้งเป็นกำลังใจให้น้องเนเน่อีกครั้งนะคะ
แย่ แล้วก็มากันที่ฝั่ง บี เอ็น เค โฟร์ เอท นะคะ ที่ติดรอบ ที แคส รอบที่ สาม ถึง สอง คนด้วยกันนะคะ ทั้งน้องนิวที่ยังไม่ได้เปิดเผยชื่อคณะนะตอนนี้ และน้องจ๋าที่ติดคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ พวกเราขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และขอเป็นกำลังใจให้เด็ก หกสี่ ทุกคนเลยค่ะ
ข่าวถัดมาค่ะ Line Up Girl Group Idol งาน Cat Expo แปด เมื่อวันที่ สิบห้า ที่ผ่านมา Cat Radio ได้ประกาศวันจัดเทศกาลดนตรีชื่อดังของไทย Cat Expo แปด พร้อมส่วนหนึ่งของ Line Up ในงาน ใน Line Up ดังกล่าวนะคะ ก็ได้ปรากฏชื่อ Girl Group และ Idol จำนวน สาม วงด้วยกันค่ะ
ค่ะ วงแรกนะคะ Pretzel กับเพลงที่มาแรงอย่างต้องชอบแค่ไหน อดใจไปดูการแสดงสดไม่ไหวเลยนะคะ Fever ที่มาร่วมแสดงตั้งแต่ Cat Expo หก ค่ะ และแน่นอนว่าจะขาดไปไม่ได้เลยวงนี้ก็คือ บี เอ็น เค โฟร์ เอท ค่ะ
ค่ะ เราก็ต้องมาดูกันนะคะ ว่าจะมีวงไหนอัปเดตขึ้นมาใน Line Up บ้างค่ะ topic ที่สี่ค่ะ topic สุดท้ายนะคะ กระต่ายสีม่วงตบมือเรียกก้อนเมฆมาได้ในที่ร่ม และสุดท้ายเราขอลาคุณผู้ชมด้วยภาพน่ารักๆจากโซเชียลมีเดียค่ะ เป็นภาพกระต่ายที่สามารถตบมือเรียกก้อนเมฆเพิ่มความสดใสได้ถึงแม้ในที่ร่มค่ะ
ค่ะ ในวันที่หม่นหมองของใครหลายคนจึงเริ่มปรบมือเรียกเมฆแห่งความสดใสกันอีกครั้ง จนเกิดเป็น แฮชแท็ก Open World Challenge โดยวิธีการปรบมือสามารถติดตามได้ที่ แฮชแท็ก ดังกล่าวนะคะ และสามารถทำตามกันได้พร้อมส่งต่อ Challenge ให้เพื่อนๆ เพื่อเพิ่มความสดใสในชีวิตได้ค่ะ
อันนี้ขออนุญาตขายของทางอ้อมนะคะคุณผู้ชม
ก็ไม่ห้องเท่าไหร่นะคะเนี่ย <laughs> ค่ะ
ไม่อ้อมก็ได้ค่ะ ฝากเพลง Open World ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะสามารถรับฟังได้ทาง YouTube นะคะ หรือว่าจะเป็นสตรีมมิ่งต่างๆได้แล้วนะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันไอริ
และเข็มนะคะ ขอลาไปก่อนพบกับ HatoBito Breaking News รายการข่าวสั้นอัปเดตวงการไอดอลได้ทุกวันศุกร์แน่ๆ แต่เวลาไม่แน่ไม่นอนขึ้นอยู่กับว่าทราย HatoBito จะตัดสิทธิ์กี่โมงค่ะ ก็วันนี้นะคะก็ขอสวัสดีค่ะ